เขาลืมจ่ายค่าไฟ
ยี่สิบสองตัว
เพราะว่าเขาบอกเขาทำมาค้าขายภารกิจแน่นนะคะแล้วก็เลยโดนตัดไฟปลาที่เลี้ยงไว้เลยตายหมดเลย
เหลือตัวเดียว หกปีกูเลี้ยงมา
นี่คือรีบไปจ่ายค่าไฟและแต่กว่าจะมาต่อ
ก็มาตัดไฟกู โทรบอกสักคำก็ไม่
ตายไปแล้วหมดบ่อ เบอร์โทรก็ติดไว้น่าจะโทรบอกกันใช่ไหม
มาตัดตอนสิบโมง กูก็
ข่าวท้องถิ่นเพชรบูรณ์โพสต์ภาพหนุ่มคนหนึ่งโอดโอย ไฟฟ้ามาตัดไฟที่บ้าน ปลาคาร์ฟสวยงามที่เลี้ยงไว้หกปีตายไปยี่สิบสองตัว
กัน
อ่านี่ฮะ เขาลืมจ่ายค่าไฟ
ยี่สิบสองตัว
เพราะว่าเขาบอกเขาทำมาค้าขายภารกิจแน่นนะคะแล้วก็เลยโดนตัดไฟปลาที่เลี้ยงไว้เลยตายหมดเลย
เหลือตัวเดียว หกปีกูเลี้ยงมา
นี่คือรีบไปจ่ายค่าไฟและแต่กว่าจะมาต่อ
ก็มาตัดไฟกู โทรบอกสักคำก็ไม่
ตายไปแล้วหมดบ่อ เบอร์โทรก็ติดไว้น่าจะโทรบอกกันใช่ไหม
มาตัดตอนสิบโมง กูก็ไม่จ่ายเลย หมดกัน ยี่สิบสองตัว เหลือตัวเดียว หกปีหกปีที่กูเลี้ยงมา มาตัดไฟกูโทรบอกสักคำก็ไม่มี มึงมาตัดตอนสิบโมง กูก็ไม่จ่ายเลย บ่ายสามกว่ามึงมาต่อคืน ไม่เหลือ
นี่
ดูกันครับ
ท่านผู้ชม
เห็นอย่างนี้
คือตัดไฟตอนสิบโมง
หัวใจ จะสลาย
แล้วก็รีบไปจ่ายเลย
บ่ายสามฝ่ามาต่อคืน
ลืมจ่ายค่าไฟครับ
ค่ะ
แต่ไม่ทัน
ทั้งที่ลูกชายก็อยู่
จริงๆเลี้ยงปลาคาร์ฟพวกนี้เนี่ย
นะครับ
อาจจะต้องมีสำรองอ่ะ
อยู่บ้านอะไร
อืม
เวลา
มันจะ
ไฟ
ไฟตัด
เรียกสักหน่อยก็ไม่ได้
สำรองค่ะ
แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีเดี๋ยวกลับมา
คนเก่าๆเขาจะทราบโดยปกติก็ไม่ติด
เรื่องเล่าเช้านี้ครับ
คนเก่านะครับพูดถึงคนเก่ามา